โอ้คำถามนี้ดีมากเลยนะ คิดว่าหลายคนน่าจะเป็นเหมือนกันคือเป็นคนกลัวเข็มมากค่ะ จะสามารถทำหัตถการหรือทำศัลยกรรมได้ไหม ทำได้นะ หมอก็รู้จักคนที่กลัวเข็มมากเลยนะ สุดท้ายเนี่ย ความสวยนะชนะความกลัวนะครับทุกคนเพื่อนหมอคนนั้นนะคือทั้งเสริมจมูกและเสริมคางในวันเดียวกันนะเฮ้ยเรากลัวเข็มเนี่ย จะบอกว่าสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้เห็นเข็มนะครับตอนที่ทำหัตถการนะ เพราะว่าคุณหมอเขาก็จะปิดตานะครับเนาะเช่นสมมุติถ้าเสริมจมูกเขาก็จะปิดตาเสริมคางเขาก็จะปิดตาตอนที่เราทำหัตถการนะครับเราก็จะรู้สึกเจ็บตอนที่ฉีดยาชานะครับหรือถ้าสมมุติว่าของใครเป็นเคสที่ต้องดมยาสลบอย่างนี้เนาะดมยาสลบก็จะเรียกว่าเจ็บตอนที่เปิดเส้นแล้วกันนะเปิดเส้นหลับตาแล้วกันนะหันหน้าไปทางอื่นก็ได้ถึงเวลาเหลือหลังจากนั้นสลบแล้วตื่นมาอีกทีก็คือไม่มีเข็มแล้วเรื่องของความเจ็บปวดนี่อีกเรื่องนึงนะโอเคไหมเพราะฉะนั้นกลัวเข็มก็ทำหัตถการได้ครับถ้าอยากสวยมากพอ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าแชร์ให้กับเพื่อนของเรานะครับเป็นกำลังใจให้หมอด้วย แล้วก็ถ้ามีคำถามก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับหมอจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับ
Q&A by Recovery Room.